โอเคครับก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยเลยนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่ถึงอยู่หน้านี้นะครับ เพราะว่า วันนี้เราจะมาทำคลิป ไป ล่อซื้อคนที่มันชอบเกรียนคนอื่นนะครับโอเคครับ เข้าไปอยู่ที่ผมระดับแรกนี่คนที่มันเคยเกรียนผมนี่ ไอ้เฮียนี่นะครับนี่ครับ เรียกไอ้เฮียก็ได้ นี่ รู้คนรู้ไหมทำไมถึงว่าเดี๋ยวมาเขียนว่าปิดฟีเจอร์ความคิดเห็นเพราะว่าเพราะว่ามัน เกรียนแล้วมันกูลงคอมเมนต์ว่ามันว่ามันมันเคยเกรียนใครมาบ้างครับ พี่ก็เป็นเหยื่อในนั้นนะครับที่โดนมันเกรียนนะครับโอเคครับ สนใจ add ไลน์มานะแค่ แค่จีมีเกอร์มีเกียนทวีไอ้เหี้ยมีเครดิตพ่อมึงไงสัตว์มีเพื่อนมาไหนไปบวกหนึ่งให้ ครับพี่ add ไลน์พี่ add ไลน์ไปเลยนะ ขออนุญาตดาวไลน์แป๊บ โอเคครับเราอยู่นี่แล้วโอเคเราจะทักเข้าไปนะครับ โอ้โหมาทักพี่เลยว่ะ ดีครับผมสนใจรหัส Free Fire ครับ โอเคพี่ทับอย่างนี้นะแล้วก็จะแคปรูปในอ่ะ เอ้ยออกมา ละ หัส ที่ พึ่ง ลง ล่าสุดครับ ตอบพี่มาหรือมันจะรู้ว่าพี่ว่าพี่เป็นอะไร รู้ป่าวะ เอาวะเอาวะ ลาโอนตอนไหนครับ ตอบพี่ต่อไปนะตอนนี้ ก็ได้ครับ โอเค ส่วน สะ สะดวก โอนทาง ไหน ครับ โอเค ครับ โอเคพี่ตอบอย่างนี้ใช่ไหมครับเป็นนะครับนะ เดี๋ยวพี่จะปั๊บเข้าแชทแป๊บ โอเคพี่แต่ตอนพี่เข้าไปเอาของในแชทก่อนนะ โอเคครับพี่ก็ได้เข้ามาในเฟซ คนที่มันเกลียนผมตอนแล้วนะครับนี่ มันด่าผมโง่เลยนะแคปภาพก่อนละอาการ นี่นี่เอาสลิปสลิปสลิป นี่นี่ แต่ผมมีถ้ามันเป็นข้อจริงๆมันจะลดลดให้เรานะถึงจะดีที่ไหนนะ เงินแค่ สองร้อยห้าสิบ วอเองนะครับ อ่ะเรามาตอบมันนะครับ จะว่ายังไงวะทุกคนเอาดี ถ้ามันมันจะมันจะเกลียดเรามันจะลดให้เราเลยนะไม่เป็นไรค่ะ ได้ได้มันบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ลดได้ นานบอกแล้วมันลดให้เราโอเคครับ เมื่อกี้ไปทำธุระมานะ นี่เอ้าบอกว่าอะไรนะพรุ่งนี้ค่อยโอนเพิ่มก่อนเดี๋ยวให้รหัสก่อนพี่คะ นี่เอาวะ ใส่มาดีไหมวะ แป๊บนะครับ นี่พี่จะชิเละมานะทุกคน อันนี้จะเป็นรูปที่พี่จับมานะนี่ ทุยไอ เกียน กูแค่มาทำ ไม่บอกมันดีกว่า ไม่ตอบพี่ว่าเนี่ย อ่านแล้วด้วยไม่ตอบเลยอ่ะ โอ้ไม่ตอบพี่เลยว่ะ เงียบเลยว่ะ เงียบทำไมอ่ะ ไอ โคตรฮาเลยว่ะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งช่องมันไว้ในนะทุกคนสามารถไป report มันได้นะ มันเป็นไอ้เกียนโง่ๆ แม่งเป็นตอนนั้นไม่น่าไปเชื่อแม่งเลยเสียเงินฟรีเลยห้าสิบบาท <laughs> โคตรนานเลยว่ะเอาครับสำเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเราเห็นรหัสไหนครับ ของเยอะๆแล้วมันตั้งราคาไว้ถูก แล้วเราลองต่อรองลดลดไปสักครึ่งหนึ่งก็ได้ ไม่งั้นก็ลดไปสักห้าสิบหกสิบวอถ้ามันให้อ่ะอย่างนั้นอ่ะอย่าซื้อนะครับ พี่บอกไว้อย่างนั้นเตือนไปนะเตือนไปนะ เพราะว่ามันมันจะเกลียนเราแน่นอนครับ จากประสบการณ์ที่พี่โดนเกลียนมานะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไปละบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ